สวัสดีครับ อยู่กับผม KoZaaa Tv เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Ultraman Nexus นะครับผมตอนที่ 6 แล้วนะครับผม ก็หลังจากตอนที่ 5 นะครับ ผมเล่นเป็น Nexus and Fan Mode ไปแล้ว ใครไม่ดูกด i บริเวณบนขวาได้เลย ขอเตือนอย่างหนึ่งนะครับว่าผมไม่เล่นสัตว์ประหลาดนะครับผม มา วันนี้เรามาเล่น Dark Faust กันไป
Dark Faust.
Dark Faust นะครับ เป็นร่างผู้หญิงนะครับ ที่ชื่อว่าซาดาริโกะครับผม เป็นแฟนของโคมงนี่เองนะครับ เขาตายไปแล้วครับผม คู่แรกเจอกับ โอ้ฮิเมยะจุนก่อนเลยเหรอ
Round 1.
ไอฮิเมยะจุน โอ้ยโอ้ยเจ้าใช้ได้นี่ไม่โดนอีก ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว โอ้ย เจ้ามันใช้ได้นี่ เป็นศัตรูหลักเลย ในซีรีส์ทำเป็นเก่ง ทำเป็นเก่งเหรอในซีรีส์อ่ะ ไปไหนแล้ว มาไม่ตายนี้ อย่างแรงอ่ะคุณผู้ชม เอาไป รู้จักอเปล่าเทพแห่งสายมืดเนี่ย มาตัวที่สองจะเจอใครครับผม เมฟิโต้เหรอ
Round 2. Fight!
แกบังอาจ สั่งให้ฉันฆ่าเน็กซัส ในซีรีส์ครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ สั่งให้เขาฆ่ายอดมนุษย์อุลตร้าแมนเน็กซัสนะครับผม บังอาจสั่งบังอาจสั่งในซีรีส์ทำเป็นสั่ง เอาไปแล้วกัน เอาไป สวย บังอาจสั่งฉัน นี่ มาตัวที่สามเจอใครครับผม โอ้โหพระเจ้าโนอา โนอาก็ได้ครับมันอ่านได้หมด
Round 3. Fight!
พระเจ้าเหรอพระเจ้าเหรอ โอ้ย โอ้ยโอ้ย เอาไป บล็อกอีกอะ เอาไป อย่างแรงท่านี้เอาไปเลย ต้องงี้สิ มาตัวต่อไปจะเจอใครครับผม โอ้โห The Next นี่หว่า ล้อมโฟแล้วครับ ไป โอ้ย มาถึงก็เปิดก่อนเลย จะเปิดก่อนได้ไงไม่ให้หรอก เฮ้ยเอาไป เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาไป ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว โอ้ยโอ้ย เอาไป โอ้ย โอ้ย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 ไม่ไม่ไม่จะแพ้ไม่ได้ เลือดเหลืออยู่นิดเดียวจะตายแล้ว จะตายอยู่แล้วจะตายอยู่แล้วจะตายอยู่แล้ว เฮ้ย โอ้ยสวยแล้ว กันไม่ได้ด้วย เอาใหม่ฮะ ประมาทอีกแล้วคุณผู้ชม ล้อมโฟ ไป ไม่ได้อ่อนให้แค่ไม่ได้ตั้งใจประมาท มันควรไม่ประมาทมันควรไม่ประมาทนะ โอ้ย ลุกมาลุกมา อะไรสติสตังสติสตังมี เอานี้ไป โดน ตะกี้มันโดนนิดเดียว แต่ก็แรงอยู่นะคุณผู้ชม มาตัวสุดท้ายจะเจอใครครับผม โอ้โหจูเนสบู เปลี่ยนสีเลยนะอุ้ยมันไม่โดนมาถึงก็เปิดมาไม่โดนอีก เปิดมาโดนเลย ตีลังกาหนีก่อน โอ้ยเอาไป กันไม่ได้หรอก ต่อยเขาให้ เอานี้แล้วกัน ผลแห่งความตาย โอ้โหกันอีก กันทำไมวะ โอ้ยเอาอีกแล้วนะเนี่ย จะประมาทไม่ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรเอาไปอันเนี้ย เอาไปอีกที ทีเดียวก็ตาย สวยครับผม โอเคก็จบไปอีกหนึ่งตัวกับ Dark Faust ครับผมในเกม Ultraman Nexus นะครับผม ก็คลิปนี้นะครับผมขอกดไลค์คนละ1ไลค์กดแชร์ Subscribe กันมาเยอะนะครับกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ